ทั้งสองก็เฝ้าเป็นห่วงราชบุตรพระดอน มาเลยครับตอนนี้กฤษดากับราชครู
เสด็จพ่อ โอ้
ร้องห่มร้องไห้เข้ามาหาครับ ทำให้พระองค์เกิดความสงสัยครับ
เสด็จพ่อ องค์ท่าน
พระดอน พระดอนอยู่ไหน
เสด็จพี่พระดอนกลับมาด้วยไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ ในระหว่างที่ของช้างเผือกเชือดกันอยู่ เสด็จพี่พระดอนพัดตกหุบเหวลึกตอนนี้เสด็จพี่พระดอน ตายแล้วพระเจ้าค่ะ
พระดอน
เสด็จพี่ตายแล้ว
พระดอน
ลูกพ่อ กล่าวหม่อมฉันสมควรตายแล้วเจ้าค่ะ ราชครู มันไม่มีใครผิดมันเป็นอุบัติเหตุ เสด็จพี่ตายแล้ว กระหม่อมฉันช่วยไม่ทัน
โอ้พารอน เสียชีวิต แล้วหรือกฤษดา
กระหม่อมฉันช่วยไม่ทันจริงๆอย่าพูด
ต้องมา จากโลกประโชคชะตา ชิงเจ้ารา กันไปก่อน
พ่อ
ไม่ทันเถลิง ครองราช มาตามที่ว่าที่หวัง ไม่ทันได้ครอง บัลลังก์ กลับมาทิ้ง เวียงวัง ให้ร้อน แล้วใครจะรับ ภาระ ขึ้น ในพระนคร
กระหม่อมฉันเอง กระหม่อมฉันไม่ดูแลเสด็จพี่
ทำไมเจ้าไม่ดูแลพี่เจ้าให้ดี
อย่าโทษพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
ต้องนั่งน้ำตา ไหล อาจมีเหตุผล กลไก ที่พี่ ต้องตายเสียก่อน
ช่วยไม่ได้จริง
ยังไม่ได้ร่วม ชีวิต เราต้องมาผิดคันลองคงไม่ เสงี่ยม เอี่ยมอ่องก็เพราะตั้งท้องอ่อนๆเหมือนกับ เธอ ชะตาตก ไม่ทัน ได้กอด เมียนอน
สร้างความเสียใจกับนันทยาพร้อมด้วยพระองค์ทรงบดินทร์
เสด็จพ่อ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ กับเสด็จพี่พาราดอน แล้วหม่อมฉันจะทำยังไงล่ะเพคะ หม่อมฉันจะอยู่ยังไงล่ะเพคะเสด็จพ่อ
นันทยา เจ้าถามพ่อในเวลานี้ พ่อให้คำตอบเจ้าไม่ได้เหมือนกันเลย เมื่อสิ้นพระดอนไปทั้งคน พ่อควรจะทำเช่นไรต่อไป เจ้าบางบุตร
พระเจ้าค่ะ
เจ้าคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง
ขอเดชะ ในเมื่อตอนนี้องค์พระดอนก็สิ้นไปแล้ว บัลลังก์ก็ยังไร้ผู้สืบทอด เก้าของฉันก็ไม่เห็นใครอื่นที่เหมาะสมคู่ควร เท่ากับองค์ราชบุตรกฤษดาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าครู เจ้าพูดอะไรเนี่ย
เก้าของฉันพูดถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจ้าพูดถูก เมื่อสิ้นพระดอนไปกฤษดาเท่านั้น ที่ต้องเป็นผู้สานต่อเรื่องนี้ทั้งหมด
เด็กพ่อ
พาทุกคนจงฟัง อีกเจ็ดวันข้างหน้า ข้าจะจัดการอภิเษกสมรส ระหว่างนันทยา พร้อมกับกฤษดาเป็นคู่แต่งงาน
เสด็จพ่อ
เดี๋ยว
เสด็จพ่อ
กระหม่อมฉันจะแต่งได้ไงล่ะ เดี๋ยวก่อน
เสด็จพ่อพี่คะ
ไม่จังเลย เธอ ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เสด็จพี่ไปคะ จำคำของหม่อมฉันให้ดีๆถึงแม้ว่าเสด็จพี่จะได้ก็ได้แต่ตัวแต่อย่าหวังว่าจะได้หัวใจของหม่อมฉันเลยเพคะ
ก็ดีกว่าไม่ได้อ่ะ